ครับ สวัสดีครับ หนุ่มชัยภูมินะครับ มาแล้วครับ พี่ๆหลายท่านนะครับ สอบถามมานะครับ เรื่องศูนย์นะครับ ศูนย์ตัวนี้นะครับ นี่ เป็น เป็นจังไดน้อหนุ่ม สว่างดีปะน้อ สว่างดีนะครับ ทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ ตัวนี้ อันนี้เห็นไหมครับนี่ อันนี้ล่อแสงนะครับ ศูนย์หน้าสิมี อันนี้ศูนย์หลังนะ ประมาณนี้ครับ สว่างนะครับ ถ้ากลางวันเนี่ย โดนแสงเนี่ยโอ้อย่างจ้าเลย แต่กลางคืนก็สว่างนะครับ สว่างดีนะครับ ปืนเคลียร์นะครับ ด้านหน้าสิมีเป็น จุดสีเขียวนี่อยู่ตรงกลางเนาะ รอบ รอบรอบที่เป็นสีส้มครับ แบบนี้ครับ ถ้ากลางวันเนี่ย กล้องก็บ่โฟกัส กลางวันนี่สว่างดีครับ กลางคืนก็สว่างนะครับ ตัวนี้สว่างทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ ข้างบนนี่เป็นช่องล่อแสงนะครับ เวลาโดนแสงเนาะ กระทบลงมา ถ้ากลางวันน่ะ ตัวนี้เป็นศูนย์ Fiber Optic To Go Pro นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะครับ สว่างทั้งกลางคืนและกลางวันนะครับ กลางวันและกลางคืน เดี๋ยวหนุ่มซีลองปิดไฟให้เบิ่งนะครับ ว่าสิเป็นยังไง เป็นแนวทางนะครับ พี่ๆบางท่านนะครับ อยากรู้นะครับ ว่ามันสิสว่างดีบ่น้อนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ปิดไฟให้เบิ่งนะครับ มันสิเป็นยังไง เอาวางไว้นี่นะเราจะมาหยิบถือบ่เนาะ ปิดไฟให้เบิ่งนะครับ เห็นบ่ แต่ข้างนอกมีไฟอยู่ งานเห็นบ่ครับ นะผมเอาไว้ตัว ประมาณนี้นะครับ นี่นะ สว่างแบบนี้เลยนะครับ ทั้งคืนเลยนะครับ เอาไว้นะครับ ติดไว้นะครับ เป็นของแต่งที่เพิ่มสมรรถนะ ถ้าบ่มี ถ้ารุ่นที่ติดไฟฉายบ่ได้ผมว่าตัวนี้เหมาะเลยครับเนี่ย ที่เจ้าของผมนะ เป็นล้างแบบ มันบ่เป็นล้างที่ติดไฟฉายได้ บ่คือ พวก พี ศูนย์หนึ่งเนาะ นี่ประมาณนี้นะครับ เป็นแนวทางนะครับ ถ้าอยาก ผมว่า บางคนเป็น พี่ๆหลายท่านนะครับบ่รู้ว่าที่สว่างประมาณใดนะ แต่ศูนย์เพิ่นก็สว่างอยู่ครับ แต่ว่าตัวนี้สว่าง บ่ต้องล่อแสงนะครับ ตัวนี้สว่างแบบนี้เลยครับ อันนี้ เอาไว้ใต้โต๊ะด้วยนะผมปิดไฟ ในห้องแล้วนะ ประมาณนี้ครับ บ่ผิดหวังครับ ซื้อได้ครับ สว่างครับ บางคน แพงบ่มันแพง ก็ แพงอยู่ครับ แต่ว่าบ่ผิดหวังนะครับ ตัวนี้ สว่างดีนะครับ สว่างดีเลยอะ เห็นไหมครับ นี่ประมาณนี้นะครับ กลางคืนเนี่ยประมาณนี้แหละ มืดๆ โอ้ใช้ได้ครับ บ่ผิดหวังนะครับ สวยมาก อันนี้ไปเกี่ยวกับเข็มขัดนะครับ หรือโต๊ะนะครับ เวลา ขึ้นลำนะครับ บางที ฉุกเฉินนะฮะบาดเจ็บ สมมติว่าบาดเจ็บเนาะ นี่ประมาณนี้ครับ สว่างไหมครับ นี่แหละ ประมาณนี้นะครับ ซื้อได้ครับบ่แพงนะครับ เอาไว้ยามมื้อคืนนะ มันสว่างดีครับ ครับ เป็นแนวทางครับ พี่ๆหลายท่านเพิ่นอยากรู้เนาะ ขอบคุณครับ